ภาพวงจรปิดที่บันทึกภาพขณะที่เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกน้ำมัน สี่หมื่น ลิตร ชนกับรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ ขณะที่จอดติดไฟแดงบริเวณสี่แยกเทศบาลตำบลหนองกี่ อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา ทำให้ประชาชนและเจ้าของร้านค้าบริเวณดังกล่าวพากันวิ่งหนีเปลวไฟที่ลุกไหม้และระเบิดรุนแรง จนบ้านร้านและถูกไฟไหม้เสียหาย สิบเก้า คูหาค่ะ รถยนต์และก็รถจักรยานยนต์เสียหาย หก คัน หลังเกิดเหตุพลตำรวจตรีรุทธพล นวรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ตรวจสอบความเสียหายแล้วก็ให้กำลังใจชาวบ้านที่ถูกไฟไหม้เพื่อเตรียมนำข้อมูลภาพรวมความเสียหายให้การช่วยเหลือเยียวยา โดยเบื้องต้นบริษัทรถบรรทุกน้ำมันก็จะชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดค่ะ ขณะที่นายวิชัยประจงกรเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างก็บอกว่าขณะที่เกิดเหตุนั้นก็ได้ยินเสียงดังแล้วก็เห็นไฟไหม้ก่อนที่จะขับรถยนต์ออกจากบ้านไปที่ปลอดภัย ซึ่งหลังเกิดเหตุยังไม่สามารถเปิดค้าขายได้นะคะ จึงอยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนั้นตรวจสอบแล้วก็เร่งเคลียร์พื้นที่แล้วก็ทำการซ่อมแซมเพื่อให้สามารถเปิดค้าขายได้ตามปกติ ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นก็ต้องรอให้บริษัทที่เกี่ยวข้องนั้นมาสำรวจแล้วก็ประเมินความเสียหายอีกครั้งค่ะ